สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแพท ณปภาออกโรงซัดแรงซาร่าคาซิงกินีหลังจ่อฟ้องบุ๋มปนัดดาปมถูกแฉกลางรายการหลังจากที่บุ๋มปนัดดาได้เปิดใจครั้งแรกขณะดำเนินรายการตกมันบันเทิงถึงกรณีที่ซาร่าคาซิงกินีจ่อฟ้องโดยพิธีกรสาวเผยว่าถ้าซาร่าฟ้องเราจริงก็คงเป็นกรณีแรกสำหรับเราที่แขกรับเชิญฟ้องพิธีกรแล้วสไตล์การถามของเราคือเข้าช่วงสู่ประเด็นตรงๆอีกอย่างเป็นรายการสดเราต้องใช้เวลาชัดเจนที่สุดและให้คนดูคุ้มค่ามากที่สุดกับสิ่งที่เขาดูไม่ว่าจะรายการไหนดังนั้นถ้าเขาจะฟ้องก็ไม่เป็นไรมันเป็นสิทธิ์ของซาร่าแต่เอาเถอะมันไม่ใช่คดีแรกในชีวิตเราซึ่งถ้าจะฟ้องแบบนี้จริงๆต้องเป็นไมค์หรือวาดิมฟ้องเราแต่กลายเป็นว่าซาร่าจะฟ้องเราเองซึ่งล่าสุดแพท ณปภาได้พูดออกโรงป้องบุ๋มปนัดดากลางรายการว่าถ้าเรารับงานแล้วรู้ว่าจะต้องเจอกับคำถามอะไรบ้างถ้าคิดว่าไม่พร้อมอย่ามานั่งให้ถามซึ่งบุ๋มบอกว่าก็จริงสไตล์บุ๋มจะเข้าประเด็นตรงๆเพราะเป็นรายการสดต้องให้คนดูคุ้มค่ามากที่สุดไม่ว่าจะทำรายการแบบไหนถ้าจะฟ้องก็ไม่เป็นไรเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วไม่ใช่กรณีแรกของบุ๋มอยู่แล้วคู่กรณีแขกรับเชิญฟ้องเพิ่งไปศาลมาเหมือนมีการพาดพิงแต่นี้ไม่ใช่ไมค์หรือวาดิมต้องฟ้องเพราะเขาถูกพาดพิงแต่ซาร่าจะฟ้องเองก็ยังงงอยู่คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ